เราพักเรื่องโควิด -19 ไว้สักพักหนึ่งกันนะครับ ไปคุยเรื่องเบาๆกันบ้าง ที่เบาที่สุดตอนนี้ก็คือเรื่องของราคาน้ำมันนะครับ
โอ้เบาจริงๆเบามาก
เบามากนะครับตอนนี้แก๊สโซฮอล์ลิตรหนึ่งไม่ถึง 20 บาทละ
ครับ
แต่ว่าก็ยังมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ประเด็นแรกคือเรื่องของการ จะยกเลิกแก๊สโซฮอล์ 91 นะครับ
ครับ
ซึ่งคาดว่าจะเริ่มในประมาณเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับ ประเด็นถัดมาคือ จะให้แก๊สโซฮอล์ E20 เนี่ย
อืม
เป็นน้ำมัน
มาตรฐาน
เบนซินพื้นฐาน ปกติเนี่ยก็ E91 95 นี่ก็คือ E10
ใช่
นะฮะประเด็นเป็น E20
อืม
และที่ สำคัญมากก็คือ เขาจะยกเลิกการชดเชย ราคาขายปลีกของแก๊สโซฮอล์ E85 นะครับ
ก็คือไม่ส่งเสริม E85 แล้ว
ไม่ส่งเสริม คือตอนนี้ E85 คือราคาคือน้ำมันที่มีราคาถูกที่สุด
ครับ
ของแก๊สโซฮอล์เนี่ย
ก็คือชดเชยมากที่สุด
ชดเชยมากที่สุด จริงๆคือชดเชยประมาณ 7-8 บาท
ครับ
นะครับ ซึ่งก็ถ้าไม่ชดเชยเนี่ย มันราคามันจะกลายเป็นแก๊สโซฮอล์ที่มีราคาแพงที่สุดเลย
แพงที่สุดใช่
นะครับ เพราะตอนนี้มันลิตรละล่าสุดประมาณ 15-16 บาทเนี่ย
คือแอลกอฮอล์แพงกว่าน้ำมันตอนนี้
ใช่ มันจะขึ้นไปเป็น 20 กว่าบาท จะแพงกว่า
ครับ
95 ด้วย
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เลยมีปัญหานิดหนึ่งนะครับ ว่ามันจะเป็นไปได้ไหม เพราะว่า ถ้าเราจะดูกันเนี่ย ผมก็ย้อนกลับไปดูข่าวเก่าๆ
อืม
E85 เนี่ยรัฐบาลให้การส่งเสริมมาตั้งแต่ปี 51 คือเริ่มตั้งแต่ปี
โอ้โห
51
ใช้จ่ายไปไม่รู้เท่าไหร่เลยนะเนี่ย
โดยอ้างถึงเรื่องของการเรียกว่าสร้างความยั่งยืนให้กับ พลังงานไทย
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็คือแล้วก็ช่วยเกษตรกร
อ่า
มันสำปะหลังอ้อยพวกนี้
ได้ระบายของที่เรียกว่าเหลือใช้นะ
ที่ผลิตเอทานอลนะครับ ก็เลยส่งเสริม E85 ขึ้นมา และบริษัทรถยนต์ก็ขานรับนโยบายนี้ออกรถที่สามารถใช้
ใช่ ใช้ E85 ได้
E85 ได้มามากมายเลยทีเดียว
ครับ ครับ
นะครับ คือตอนนั้นเนี่ย
ครับ
รัฐบาลบอกว่าเป็นวาระแห่งชาติเลยนะ
โอ้โหตอนนั้นเป็นเรื่องใหญ่เลย
E85 เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เป็นวาระแห่งชาตินะครับ
ครับ
แล้วก็ส่งเสริมบอกด้วยว่าจะต้องส่งเสริมให้มีการใช้อย่างครบวงจร ก็คือใครๆก็ใช้เนี่ยใช้อย่างทั่วถึงในภายใน
อืม
10 ปี
อืม
ซึ่งภายใน 10 ปีก็ประมาณแถวๆนี้แหละนะครับเพราะเริ่มตั้งแต่ปีประมาณ
ครับครับ
53 54 ซึ่งเริ่มมีรถใช้ E85 ออกมา
แล้วคนก็ใช้จริงๆเออ
คนก็ใช้เพราะว่ามันถูกแม้ว่าจะมีการทดสอบแล้วว่ามันกินน้ำมันกว่า
ครับ
นะครับ
ครับอัตราสิ้นเปลืองมันมากกว่า
อัตราสิ้นเปลืองมากกว่า E20 หรือ E10 เนี่ยแต่ว่าเมื่อชดเชยกับราคาน้ำมันแล้วมันก็ประหยัดกว่านิดหน่อย
อืม ครับ อืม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 
ใช่ไหม พอใช้ได้
พอจะได้
แล้วเวลาเติมก็ใจไม่สั่น
ครับ
เพราะว่า เพราะว่าราคามันถูกนะครับ
คือเอาเป็นทีละเรื่องสามเรื่องใช่ไหมเรื่องแรกที่บอกว่าจะยกเลิกน้ำมัน 91 อันนี้เห็นด้วยนะฮะคือจริงๆแล้วมัน
ครับ ครับ อืม
91 กับ 95 ตอนนี้เนี่ย
ครับ
จริงๆออกเทนมันมากกว่าเนี่ยดีกว่า
อืม
นะครับแล้วถ้ายกเลิกไปมันก็ปั๊มมันก็จะเรียกว่าทำอย่างอื่นได้นะ
ครับ
อันนี้เห็นด้วย
อืม
นะครับเรื่องที่สองคือจะใช้ E20 เนี่ยเป็นพื้นฐาน
เป็นพื้นฐาน อืม
ไอ้ E20 เนี่ยมันเป็นใช้มานานแล้วนะแล้วตอนนี้รถต่างๆก็เรียกว่าปรับตัวกันไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ส่วนมากก็จะใช้ E20 ได้
ใช้ E20 ได้
ครับ
คราวนี้พอมาถึง E85 เนี่ยอันนี้เสียดายนิดหน่อย
ครับ
คือเสียดายเนี่ยความจริงถ้าเราทำลักษณะที่ผมเคยพูดแนะนำไปหลายทีนะครับว่าอย่างเช่นประเทศบราซิล
อืม
บราซิลเนี่ยก็ส่งเสริมเรื่องแอลกอฮอล์เหมือนกัน
ครับ
แต่เขาไม่ได้ส่งเสริมแบบเมืองไทย คือเขาให้มีการแข่งขัน
อืม
คนที่ขายแอลกอฮอล์
ครับ
คนเหล่านั้นก็คือทำน้ำตาลด้วยว่างั้นเถอะ คราวนี้ราคามันก็ต้องขึ้นอยู่ว่าน้ำตาลโลกเนี่ยราคาเป็นยังไง
อ่า
ถ้าราคามันดีเนี่ยคนก็ไปทำน้ำตาลหมด
เอาไปทำน้ำตาล
ใช่ไหมคราวนี้ถ้าราคาไม่ดีก็หันมาทำแอลกอฮอล์
ครับ
เพราะนั้นแอลกอฮอล์ก็เหมือนกับน้ำมันเชื้อเพลิงนี่แหละ
ครับ
มันก็มีขึ้นลง
ครับ
บราซิลเอาอย่างนี้บราซิลบอกว่าให้เวลาบริษัทรถยนต์5 ปี
อืม
ทำไปเลยให้ใช้ได้ 100% เลย
ครับ
คือจะใช้แอลกอฮอล์ 100% ก็ได้น้ำมัน 100% ก็ได้
อืม
คราวนี้แต่ละวันเนี่ยเขาจะมีราคาเนี่ยติดให้เห็นว่าน้ำมันวันนี้ลิตรละเท่านี้ แอลกอฮอล์ลิตรละเท่านี้ คุณจะใช้วิธีเติมแบบไหนก็ได้จะเอา 50 50 หรือวันนี้เอ๊ะแอลกอฮอล์ถูกนะเติมแอลกอฮอล์ 100ก็ได้
ครับ เติมแอลกอฮอล์เลย อืม
เอ๊ะวันนี้เบนซินถูกนะเติมเบนซิน100ก็ได้
ครับ
แอลกอฮอล์ก็ต้องทำราคามาสู้เหมือนกันเบนซินก็ไม่กล้าขึ้นแอลกอฮอล์ก็ไม่กล้าขึ้นเพราะคนเลือกได้
ครับ ครับ อืม
เนี่ยถ้าเราทำนโยบายอย่างนี้เนี่ยนะครับ จนป่านนี้ไม่ต้องมาบอกว่าส่งเสริมอย่างนั้นส่งเสริมอย่างนี้เพราะเราใช้แอลกอฮอล์ได้เต็มร้อยเลย
ครับ อืม
หรือไม่ก็คือใช้เบนซินเต็มร้อยเลย
ครับ
ในกรณีที่เบนซินถูกตอนนี้แอลกอฮอล์ก็ต้องมาสู้ถูกไหมฮะ เนี่ย คือวิธีคิดเนี่ยผมว่ามันต้องลึกซึ้งกว่านี้
อืม
ไม่งั้นก็คือคนก่อนคิดว่าอย่างนี้ไม่เอาละไม่ส่งเสริม
นั่นน่ะสิ คือนโยบายไม่แน่นอน
มันไม่แน่นอนไงครับ
เป็นบริษัทรถยนต์ก็คงเซ็งนะเพราะตอน E85 มาก็เรียกว่าปรับปรุงหรืออะไรหลายลงทุนเยอะแยะที่จะทำให้รถตัวเองใช้
เซ็งอ่ะ ถ้า ใช่
E85 ได้
ใช่แน่นอนคือตอนนี้ถ้ายกเลิกส่งเสริมไม่เสียอะไรรัฐไม่เสียอะไร
ครับใช่
เพราะว่าน้ำมันตอนนี้มันถูกไง
เออ
ทีนี้ถ้าเราไปส่งเสริมแอลกอฮอล์มัน ก็ไม่ดีใช่ไหม
ครับ
ทีนี้แล้วแอลกอฮอล์มันจะยังไง จะมีเดินขบวนอีกไหม
นั่นสิแล้วเกษตรกรจะว่ายังไงอะไรเงี้ยใช่ไหม
เกษตรกรจะว่ายังไงเนี่ย
คือมันเกี่ยวโยงกันแล้ว
เกี่ยวโยงกันใช่ครับ
ก็ไม่รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังมีอะไรมากกว่าที่เรารู้หรือเปล่านะครับ
ไม่รู้ไง ไม่รู้ไง
เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามแล้วก็ต้องดูกันลึกๆนะครับเรื่องนี้